สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับ วันนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภกับองค์หญิงย่านาคีนะครับ งวดที่ผ่านมา องค์หญิงย่าเพิ่นให้โชคด้วยครับเด้อ เพิ่นให้โชคทางแอดมินนะครับแอดมินก็ได้นำน้ำแดงมาถวายเพิ่นนะครับ ศาลเจ้าองค์หญิงย่านาคีนะครับ ที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อ ขอพรขอโชคลาภ กับ องค์หญิงย่านาคีนะครับ ขออนุญาตเด้อยา วันนี้ลูกหลานก็เอาน้ำแดงมาถวายให้ยาคือเก่านะครับ ก็มาขอพรขอโชคลาภต่อนะครับ ขอให้ลูกหลานโชคดีเด้องวดวันที่16นะครับ16พฤศจิกายนนะครับ
แล้วก็ให้เลยดิ 35
ครับ <laughs> ยามันก็ให้นะครับ ถูกป่ะ
35
ยาเป็นให้แล้วครู
ตรงมันตรงกันนี่เราไปทำแล้ว
ครับ ครูบาบอกว่ายาให้แล้ว835นะครับเพราะว่ายาเพิ่นไปบอกครูบานะครับถ้า6ตัวผู้ใด ฮะเจอลอตเตอรี่ก็หยิบไปด้วยครับเด้อ511835นะครับ ยาเพิ่นไปบอกนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ยาเพิ่นไปบอก6ตัวนะครับ511835นะครับ ลูกหลานก็เอาน้ำแดงมาถวายให้ยาคือเก่านะครับ เด้อยาเด้อ
บ่ได้มามือสองมือเด้อ
เจ้าครับ
แล้วบ่ได้มามือสองมือก็ได้ไม่เลย ที่เก้าครูบาก็มากวดเลย ที่มือเว้นมือวะ
ยา แบ่งลูกแบ่งหลานพี่เด้อยาเด้อ ถืองวดหน้าเสียมาให้ได้หลาย
โอ้ยบ่สิซื้อรางวัลที่หนึ่งบ่ได้เลย
<laughs> ว่าได้6ตัวครูบา
โอ้ยหาไว้ซั่น หาซื้อแต่ที่แรกๆคนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้อยู่ เลยว่า บ่เอาดอกว่า
นำน้ำแดงมาถวายคือเก่าเนี่ย
ไปหาซื้อแม่นธรรมดาก็คือไปหาซื้อ
มันหกโตมันหาซื้อบ่ได้ครูบาเนาะ
ไปอยู่คู่มือเลย ไปอยู่คู่มือเนาะวันนึง
ครับ ผู้ใดเข้ามานะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปกับองค์หญิงย่านาคีนะครับ สาธุเด้อย่าเด้อขอให้ลูกหลานได้โชคอีกนะครับ มื้อนี้ก็จะมาขอคือเก่านะครับ มาจุดธูปขอนะครับ
ยาปวด บริมาเลยสองมือตก
หน้าแรงใบไม้ร่วนนะครูบา
แม่นล่นไว้เดียว
ครับ
ปวดอยู่คู่มือกูว่าโอ้จะได้นอนตื่นไปที่สองจ้ะ เออพนักงานงานมาแท้
บอกคุณตาบ่ครับ
บ่ ตุ้มตัวไม่เลย
อ๋อ
มาจะเป็นเสือได้ประมาณ
ครับ
ที่โผล่ไม่ได้
เพิ่นมาพักอาศัยนี่เพิ่นได้ทำความสะอาดให้
7 เดือนแล้วนะจะเกณฑ์มาเนี่ย
เด้อยาเขียนใส่ธูปนี่เด้อขอโชคขอลาภกับยา ขอรัฐบาลไทยนะครับผู้ใดเอาจะไปตำลาวก่อนก็ได้เด้อครับเด้อตามื้อนี้ตั้งใจมาขอรัฐบาลไทยกับยานะครับ มันจะตรงกับความฝันของครูบาบ่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ยาเขียนใส่ธูปเด้อยาเด้อ ขอให้แตก3ตัวนะครับรัฐบาลไทยนะครับ16พฤศจิกายน2567นะครับให้ยาเขียนใส่ธูปเด้อยาเด้อ ตอนใหม่ๆยาเพิ่นให้ดีๆครูบา หันบ่ได้สนใจตัวเลขยาเลย ฮะบัดจะบ่ลืมเด้อยาเด้อ เขียนใส่ธูปให้บัดนี้
เดี๋ยว <coughs> ได้ค่าน้ำมันกัน
ได้บ่ครับ
ได้ค่าน้ำมันกันสิพาตาบุญธรรมไปขอบุรีรัมย์
ครับ
ว่างเขาไปอยู่นะ
<laughs> ไปบุรีรัมย์เลยบ่ครูบา
เอาว่างไปปีกายนี่นะ
อ๋อ
อุ้ย
ที่ลานค้าบ่ครับ
บ่ได้ขอนอนยืนซื่อๆเลย
มันมาบอกเลยบ่ครับ
เอาแล้วก็บอก25นี่สิ
อืม
แล้วบอก29นี่มันออกอีหยังก็ออก26
ครับ แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่
ต้นนั่นน่ะบ้าที่แน่นอนแท้ ยืนอยู่ เสาห่มซื่อๆ
ฮะงวดนี้ขอกับปู่กับย่าซะก่อนขอกับย่าซะก่อนเนาะครูบาเนาะให้ย่าให้ก่อน แต่ค่าน้ำมันก่อน ค่อยไปขออยู่บุรีรัมย์ ให้ย่าเขียนใส่ธูปให้เด้อย่าเด้อ
แต่ว่าคำพูดที่ว่าไปยืนอยู่แท่นเพิ่นบอกนี่โอ้ดีแต่
ครับ จะแม่นบ่ครูบา
แม่น
อืม
ว่าเคยไปเดินทางนี่คันไปภาคอีสานนี่ก็ภูมิดี
ครับ
แม่นแต่ว่าสุดน่ะครูบาก็คือบ่ออกว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
บ่ได้กันเนาะครูบาเนาะ ก็ถือว่าเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่เป็น อยู่บนวัดถ้ำผีหลอกนะครับ องค์ปู่ย่านะครับ ก่อนมาดูตัวเลขนะครับจะให้ชมบรรยากาศนะครับ ให้ดูรอบๆศาลองค์หญิงย่านาคีนะครับ ขออนุญาตเด้อย่าเด้อ ให้ชมบรรยากาศนะ ครูบาหินอันนี้บ่เพิ่นบ่มีตำนานนี่บ่แม่น องค์ปู่บ่ครับอันนี้ นี่นะครับเนี่ยยาวๆไปนี่ไหม
ซึ่งแล้วครูบาก็
ครับ
ค่อยสันทัดของมัน
ครับ
จะได้ยินแต่กระเจ้าเว่าว่า
คล้ายๆองค์ปู่พญานาคคนนั้นนะ
ได้ยินแต่เจ้าว่าทางพญานาค
เป็นทางพญานาคบ่ครับ
เขาเป็นเหตุสารอยู่นี่ให้มาอยู่นี่นะ
ครับ มันก็เป็นไปได้เลยครับนี่เห็นบ่คล้ายๆเป็นพญานาคเลื่อยขึ้นไปทั้งเขาไหม
มาสุดอยู่นี่เจ้าก็เลยเฮ็ดงานอยู่
ครับ ขอโทษเด้อ ปู่ย่าเอ้ย อ๋อเพิ่นเลยมาสร้างนี่บ่ครูบา
แม่นมาสุดอยู่นี่เลย
แสดงว่าเพิ่นเลื่อยมาฮอดนี่มาสุดนี่เพิ่นเลยสร้างศาลอยู่นี่ น่าจะมีตำนานอยู่แต่ว่าครูบาเพิ่นว่าบ่ฮู้จักได้ยินคร่าวๆอาจจะเป็นองค์ปู่พญานาคเพิ่นเลื่อยขึ้นมาสุด บริเวณจุดนี้นะครับเพิ่นเลยสร้างศาล องค์หญิงย่านาคีนะครับ
ที่ครูบาก็ได้ยินหลายคนอยู่พระเจ้าท่านนี่นะ
เพิ่นเล่าให้ฟังบ่ครับครูบา
บ่อนปัจจุบันนี่แหละครูบาได้ยินว่าพระเจ้าพ่อ
ครับ
ส่วนมากก็เป็นไทบ้านโนนแพงนะ
อืมครับ
ครูบาไปเดินอยู่ทาง หน้าพญามาแต่เลย
เป็นปู่
บ่พระเจ้าไกลพระเจ้าเห็นพระเจ้าถามครูบาอาจารย์มาแต่ไสล่ะ
ครับ
มาแต่วัดถ้ำผีหลอกโอ้เขาว่าเขาเคยผ่านเคยหยังเขาเห็นนะ อยู่หน้าถ้ำไหม แม่น นี่ซุมตอนซุมป่าไม้เขามาอยู่เขาก็ว่าแสงขึ้นผู้ศีลนี่
บ่ครับ
ครูบาก็บ่เห็นไหมเขาเจ้าจะไปนอนวัดเนาะเขาเจ้าจะนำเบิ่ง
ได้ยินเสียงเพิ่นขึ้นมาเลย
บ่เป็นแสงไหม
อ๋อเป็นแสง
นี่ขึ้นผู้ศีลเขาเว่าอยู่หลังถ้ำเขาเจ้ามาถามครูบาโอ้จากแล้วครูบาบ่เห็นจักเทื่อครูบามาอยู่นี่จักแต่ใดปีแล้วครูบา
ครับ
เขาเจ้าฮอดนำไปเบิ่งไหมแสงไปลงใส่มาไปใส่มาใส่ นำไปลงแล้วก็หาบ่เห็นเลย
เพิ่นมาปรากฏ ตัวให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ได้ซุ่มประมาณกับเจ้าว่ามันคือโตคือเห็นครูบาคือบ่เห็นเทื่อนะ ผู้ศีลกับเจ้าเห็นบางเทื่อก็บ่เป็นวันศีลก็ขึ้นเพราะว่า
ครับ ทุกวันพระเพิ่นจะเห็นจังซี่บ่ครับ
แม่น
อืม
ขนาดอยู่หลังถ้ำนะครูบาขึ้นใกล้ๆยังบ่อยู่ใกล้ๆยังบ่เห็นเนาะพระเจ้าเห็น พระเจ้าจนนำเบิ่งบ่ได้ นำเบิ่งเท่าใดเทื่อก็ลงนี้แต่ว่าหาบ่เห็นเขาอ่ะ
ครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ ถือว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ
วิจัยเนาะพระเจ้ามาอยู่หลายๆคนพระเจ้าก็เห็นหมดทุกคน
พวกไฟป่านบ่ครับ
แม่น ไฟป่าไม้ไฟป่า แต่ว่าครูบาบ่เห็นนะ นี่จะหน่อยเขาก็มาแล้วนี่ เดือนหน้านี่นะ ครูบาก็ล่องแล้วก็มาครูบาก็โลดแล้ว
ครับ มีคนเฝ้าวัดเนาะครับเนาะ
แม่น
ดูแลไฟให้ สาธุเด้อย่าเด้อย่าเขียนให้ตัวแรกเป็นเลข7นะครับ
ว่างคิ้วก็คิ้วเลย ถามได้นะเห็นมันสิรู้จักเลย
ย่าเพิ่นสิแม่นอยู่งวดนี้ เที่ยวมาหาเพิ่นดู สาธุเด้อย่าเด้อ ให้ถืกหลายๆงวดนี้ สิเอาผลไม้เก้าอย่างมาถวายให้ย่า น้ำแดง ให้ถืกรางวัลใหญ่เนาะครูบาเนาะ
ออกแล้ว
จัดโต๊ะให้ย่าเลย โต๊ะใหญ่ๆเลย
ถืกหกตัวก็บ่ได้คือเก่า
ครับ
บ่ได้ซื้อ
หาบ่ได้เด้อครูบา
ได้ไหม หาฮอดที่
ย่าบอกอยู่หั่นหาบ่ได้หกตัว ได้สี่ตัว 1853
โอ้ จื่อได้ครับ แต่คือว่าบอกนี่ก็ได้ แต่ว่ามื้อนั้นเราบอกเลขสองตัวก่อน จื่อบ่ได้เลขสองตัว จื่อได้แต่เลขหกตัว สองตัวจื่อบ่ได้
511835 จำง่ายครูบา ผมก็ท่อง
โอ้ย มันต้องถืกจากรางวัลล่ะ คิดว่า
ครับ
มันต้องถืกไหมจากรางวัล มันหาบ่ได้นะ หาบ่ได้ ครูบาก็บ่ทันได้ซื้อเท่าเดี๋ยวนี้แล้วบ่
ครูบาบ่ต้องซื้อหรอก ผมมาถวายอ่ะ 6 ล้านอ่ะ สาธุเด้อย่า
ไทยอยู่เนาะ
ครับ 71 ครูบา
ช่วงเลขลาวมื้ออื่นเนี่ย
ออกเลขลาวบ่ครับ
เมื่อคืนมันออกหยังซั่น
ออก 41 ครับ 41 41 ล่าง 33 บน
มันสิออก 71 แล้ว
ครับ คือย่าไปให้ตำลาวบ่ย่า บอกลูกหลานแหน่เด้อ อ่ะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลข 1 นะครับ FC ท่านใดนะครับ ยังไม่เคยเดินทางมานะครับ จะเสเบิงองค์ย่านะครับ องค์หญิงย่านาคีนะครับ เพิ่นคนใจดีนะครับ ใจดีใจดีนะครับ เพิ่นยิ้มยิ้มนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาเด้อครับเด้อขอพรขอโชคลาภ กับองค์หญิงย่านาคีนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับจากร่วมทำบุญนะครับ มาซื้อน้ำมาถวายนะครับหรือว่าจะมา ซอยครูบา เฮ็ดถนนนะครับ ก็ร่วมทำบุญมาได้นะครับเดี๋ยวคอยทักทายมาด้วยครับเด้อผู้ใดโชคดีนะครับ ทางวัดนะครับจะไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับ แผงโซลาร์เซลล์กับมมีนะครับไฟโซลาร์เซลล์มีอยู่หลอด2หลอดนะครับ สาธุด้วยญาเด้อคอยถูก3ตัว มาลุ้นตัวที่3นะครับปัญญามันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สำหรับ2ตัวตัวแรกเป็นเลข7ตัวที่2เป็นเลข1นะครับ ครูบาไปบิณฑบาตในเมื่อเช้าเนี่ยก็เดินไปลัด รถคือเก่าหมอครับ
มื้อเช้าบ่ได้ไปมื้อเช้า
อ๋อ
มันบุญกฐินบ้านกับเจ้าก็เลยบ่ไป
ครับ เป็นบุญบ่ครับเนี่ย
แม่นกับเจ้าบุญกฐินเมื่อคืนหมอลำ ครูบาเลยบ่ไปไหมบุญวาย มันผ่านว่างก็เจ้าตั้งกองบุญไหม
ครับ
เลยบ่อยากไป คนมันหลายวุ่นวายเฮ้ยสวนกันอยู่
งานบุญ
จักคนเมาจักอย่างแล้วย่างตามกันอยู่เนาะผมมันติดถนนเลย
<laughs> ครับ
เลยบ่อยากไปเลยบ่ไปดอกเมื่อเดือนนึงว่ะหยุดซะก่อน ก็เกี่ยวหมดบ่เข้าทางบ้านทางนา
ยังอยู่ครับรอรถอยู่ครับ
รถหน่อย
มันเหลืองหมดแล้วเขา
รถบ่มีบ่เลย
มีอยู่ตอนยังมาหอดช่วงหน้าของผมอยู่ครับ ก็รอกันอยู่ครับ
รถหน่อยคันบ่
ครับ <laughs>
รถเกี่ยวทางอื่นเขาบ่ไปวะ
ทั้งอื่นนะครับมาส่วนมากครับมาจากเชียงใหม่ก็มีครับ
โอ้
น้ำท่วมเพิ่นเด้แถวเชียงใหม่เพิ่นก็เลยลงมาทำงานแถวภาคอีสาน
มา
เชียงใหม่เชียงรายน้ำท่วม รถเกี่ยวต้องมาเกี่ยวแถวภาคอีสานมาเนี่ย เพราะว่าบ่มีข้าวเกี่ยว เอาตัวที่สามเป็นเลขหยังเนาะบัดนี้ แม่นบ่ยาเป็นเลขศูนย์บ่ยา บ่แม่นเลขศูนย์ครูบาบ่แม่น นึกว่าเป็นเลขศูนย์ตกใจเบิด710
ออกอยู่บ่710
ครับ ผมก็ว่าผมก็ตกใจ
เป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยากนะครับบ่แม่นบ่แม่นครับบ่แม่นเลขศูนย์
เลขสองเลขหกเลขหก
แม่นของครูบาบอกอยู่เลขสองครับ สองครูบาสอง 712เอาชัดๆเด้อยาเด้อ เอาสามตัวแตก เลขสองครูบา ตรงกับครูบาบอกอยู่ เลขสองครับ 217 712
ออกเลขลาวไหม
ครับ ออกเลขลาวบ่ครูบา
ต้องไปเลขลาว เลขลาวมันมีหนึ่ง 17 12
ครับ
21 27
17ก็เคยออกนะครูบา อาทิตย์ที่ผ่านมา อ่ะ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ 712 217 นะครับ อ่ะ วันนี้แอดมินก็ได้เดินทางมาขอกับองค์หญิงย่านาคีนะครับ มาขอโชคลาภกับเพิ่น สาธุเด้อย่าเด้อ ขอเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ครูบาบอกว่าให้ไปตำลาวก่อนเด้อครับเด้อ 712 217 นะครับ ก็ให้ยาวไปถึงรัฐบาลไทยนะครับ ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายน รัฐบาลไทยก็จะออกผลรางวัลนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ขอให้โชคๆ มั่นๆ สวัสดีครับ